เอาครับ คลิปที่ 2 ครับ คลิปที่ 2 สำหรับเอาปลาสวายมาลงครับ
เข่งนี้ 15 ทั้งหมด
นี่ปลาไซส์ 14 15 16 ครับ 24 25 กับบ่อึดครับ สำบายเลยบาดนี้ครับ เพียงแต่ว่าครับ ต่อไปครับ เฮาก็สิครับ เฮ็ดให้เพิ่นกินเหยื่อเก่งครับ เฮ็ดให้เพิ่นกินเหยื่อเก่งครับ กินเหยื่อเก่งแล้วก็ ห้วย เตะกันอย่างพันละวันเลยครับ งานนี้ครับ ครับ ขาบ่แข็งครับ ขาบ่แข็ง พื้นยางบ่ดีครับ ห้วย อันตรายจักหน่อยครับ มาหนองบัวน้อยครับ ครับ ถืกเจาะยางตลอด <laughs> ครับ ส่วนผู้ใดสิได้ครับ ผมบ่เกี่ยวครับ เพราะว่าผมป๋าปออ้วนครับ ได้ค่าตอบแทนเพียงพอแล้วครับ จัดแต่ละแมตช์ครับ ครับ บ่มีคำว่าเลขล็อกครับ ไผสิได้ก็เอาไปเลยครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกต้องครับ อาทิเช่นครับ อาทิเช่น ยัดตะกั่วใส่ในท้องปลา ผมจับได้ ผมไล่ออกจากการแข่งขันเลยครับ เชิญเลยครับ โอ้ ตัวนี้ไหม 2.5 ไหมครับ มางามตัวนี้ครับ 2.5 ก็หลายครับ ครับ ฉะนั้นครับ มาหนองบัวน้อยครับ จับฉลากเข้าหมายครับ ถ้าหมายของท่านบอด ท่านไปจุดด่วนเดือดได้ครับ ถ้าหมายของท่านบอด ท่านไปจุดด่วนเดือดได้ครับ ครับ ตอนนี้ครับ ผมเปิดแชร์ครับ ครับ มื้อวันที่ 1 นี่ผม ครับ มื้อวันที่ 1 ผมแข่งขัน วันที่ 2 ผมก็พักผ่อนจักหน่อยครับ วันที่ 3 ที่ 4 วันที่ 2 ที่อิหยังนี่ประมาณนี้ครับ ผมครับ เก็บขยะทำความสะอาดครับ แล้วครับ วันที่ 4 มื้อวานนี่ไปเอาปลาจีนมาลงครับ มื้อนี้วันที่ 5 ไปเอาปลาสวายมาลง คือคิดว่าเพียงพอนะครับ คิดว่าเพียงพอสำหรับแมตช์แสนต่อไปครับ แมตช์แสนที่วันที่ 6 นะครับ ที่มันสิมีชั่วโมงทองชั่วโมงละครับ ชั่วโมงละ 5,000 บาทครับ ชั่วโมงทอง 8 ชั่วโมงเต็มนะครับ ชั่วโมงทอง 8 ชั่วโมงเต็ม เฮาจัดชั่วโมงละ 5,000 บาทครับ ถ้าแมตช์นี้เปิดได้ครับ อันภาษาฟุตบอลเขาเอิ้นอิหยังก็แท็กติกติ ครับ แท็กติกครับ หันแท็กติกอยู่ฟาร์มหมูผม ยาฆ่าขี้เหี้ยนครับ โอ้ ตัวนี้งามเลยครับ ผู้ใดได้ไปครับ เซ็ตซู เซ็ตซู <laughs> เซ็ตซูครับ <laughs> จับได้ 1.6 ก็สิไคอยู่ครับ อันนี้มีแต่ไก่ครับ อันนี้สองก็ได้นี่ สองกว่าอยู่แล้วครับ เซ็ตซู เซ็ตซู นี่ครับ จุ่มใส่ตัวนี้ จุ่มให้มันได้ 2.5 2.4 อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้ส้นดินี่ อันนี้ส้น <laughs> โอ้ย จับไว้ดีๆ โอ้ย โอ้ย มันแข็งแรงเนาะ
ใกล้หลายน้ำ
ครับ นี่ครับ เอาออกมา ผู้ใดต้องการก็ฟ้าวสั่งไปอ้วนนะครับ ปลาครับ บ่ต้องตัวใหญ่ครับ มันจังได้หลายตัวครับ นี่เล่นปลาโลกว่าๆ ครับ เล่นปลาน้อย ผู้ซื้อก็ได้หลายตัวครับ ผู้ซื้อได้หลายตัวครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งครับ ปลาน้อยก็กินเบ็ดง่ายครับ ปลาน้อยกินเบ็ดง่ายครับ ครับ สำหรับบึงบูรพาครับ คอยก่อนนะครับ เบิ่งก่อน ให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเปิดแมตช์นี่ เพิ่นก็สั่งปลามาอีกครับ จักรถแหน่ปลาว่าซั่น อยากได้ปลาจีนใส่เอามาลงมื้อวานนี่ครับ โอ้ ตัวนี้ยกกันนะลุง โอ้ย นี่ครับ 25 ครับ 25 ครับ เฮา อันนี้เฮาคัดขอเพิ่นเอาปลาเงินแสนล้วนๆ ครับ ครับ สิเป็นปลา 25 ครับ ปลา 1.5 ครับ ปลา 1.5 ปลา 2.5 สำหรับปลาจีนนี่เมื่อวานนี่ครับ
35 แล้ว
เป็นปลา 3.5 และปลาใหญ่ครับ เขาได้ทุกช่องนะครับ เขาได้ทุกช่อง แต่ว่าถ้าเขาเต็มช่อง หันเจ้าของพอสูสีนี่ครับ ก็เข้าได้คือกันครับ ไปเข้ากระชัง <laughs> ครับ เข้ากระชังครับ มา มา ท้องแอมาซอยแน่เนี่ย โอ้ย มา มันยังบ่มีคนอยู่นี่ มึงเห็นลูกพี่หนุ่มมึงบ่ ฮะ โอ้ย หน่อยว่าหลายตายบ่หมด เดี๋ยวตอนนี้แล้ว ไอ้หนึ่งก็ไปทางใดบุ เมาอย่างเดียว เมาอย่างเดียว ปลาไหน ไป มึงเอาแทนยายมึง ยายมึงเมียสองมือแล้ว เอามาส่ำนี้ครับ ใส่ส่ำนี้ พี่น้องบ่อปลาครับ พี่น้องบ่อปลาต้องการสิเอาไปลงบ่อเด้อครับ ครับ ใส่ส่ำนี้แหละครับ ครับ ผมสิขนให้ครับ นี่ใส่นี่ใส่เงินครับ ใส่เงินแสนครับ ครับ ใส่เงินแสนครับ 2.5 3.5 ได้ครับ ครับ เฮาเอามาคะกันครับ แต่ว่าเพิ่นอยากให้เอาแต่ซุมน้อยๆ แหละครับ ครับ บ่เป็นหยัง น้อยบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับ น้อยก็ได้หลายโตครับ ใหญ่ก็ได้น้อย น้อยก็ได้หลายครับ มีแต่ปลารุ่นเงินแสนหมดแหละครับนี่ นี่แข็งแรงดีหมดครับ นี่ครับ โอ้ พุ่น อ้าว พี่ท่องไปเอาไปนี่ โอ้ย ปลาเงินแสนทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปที่ 2 ผ่านไปครับ